วีะวีเป็นยังไงบ้างยังโกรธผมที่ผมให้ไปรักษาการป่วยอยู่เลยครับอือวนเกลียดนาวีเขาไหมฮะไม่เกลียดครับผมสงสารนาวีมากกว่าผมอยากช่วยนาวีมากๆเลยนะครับแต่นาวีเขาไม่ฟังผมเลย เขาคิดแต่ว,ว่าทุกอย่างที่ผมทําไปเพราะผมเกลียดเขาแล้วพ่อล่ะครับโกรธนวีไหมที่ทําให้พ่อต้องเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เป็นต้นเหตุที่ทําให้แม่ต้องตายกรอนแล้วที่ผมเลือกจะรักษาาวี ที่จะให้เขาติดคุกพอจะโกรธผมไหมครับมาลุยลนนะักนะวี าีลเราเจ้าอย่างไรว่าไงฟินเน่เป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะเดี๋ยวพวกลียร์ได้นะคะเดี๋ยวเตุการของฟินเน่นะะเกิดอะไรขึ้นตำรวจบอกว่าคลับของเราค่ะ,คะมีการค้าประเวณีค่ะ อย่าับเลยนะจะตุๆไม่ได้ตั้งใจงนะคะตํรวร้อย่าจับเนะอยจลยนะุไม่ได้ตั้งใจตเวคับใช่มูแจ้งเหรอครับผมเอครับผมก็แค่จะมาเที่ยวมาผ่อนคลายตามปกตินะครับแต่อยู่ดีๆเด็กของคุณก็บอกว่าที่เนี่ยมีบริการเสริมพิเศษใครบอกคุณ อนุญาตให้อัปเดตได้ค่ะอีนังนีพิษแกทำาแกเองหรือเปล่าคุณกวินไม่เคยสั่งให้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจค่ะอย่าไปเชื่ออีนังนี่นะคะอีเนี่ยมันลิ้นสองแฉกอีนังนกสองหัวแกนั่นแหละอีนังตัวดีแกนั่นแหละขัหัวคิ้วขาฉันแล้วขอเชิญเจ้าของขับมปให้ปาะคำที่โรงพักด้วยครับเจนครับ ไม่มีรมอย่าพัดไปอย่าพ่งไปค่ะแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้นดคิดจะเล่นสกปลกแบบนี้ใช่ไหมว่าไงพี่อมคอนโดพี่ถูกโจรปล้นงั้นเหรอแล้วเอกสารโครงการประมูลเลยยังอยู่ใช่ไหมเผาเอกสารทุกอย่างให้หมด i Potter